ยาวกันต่อ
ผู้ขา หมอลำจรุนน้อยดาวเหนือ ขอฝากทั้งอภินันท์น้อยดาวเหนือ เด็กหน่อยคนนี้เป็นเด็กหน่อยที่เก่ง บ่ได้หัดหลายปานใดแล้วพี่น้องเนาะ การไปหัดหมอลำนี่บางเทียนี่ผู้ข่าวสิฟังเด้ ว่าเอาลองลำเบิงเคยลำบอ พอดีก็เลยว่าเคยลำอยู่อาจารย์เอาลำเบิงคือลำขึ้นมาลำขึ้นมาลำขึ้นมามันก็เลยเป๊ะพอดี อาจารย์ก็เลยว่าเป็นแล้ว ลำโหลด <laughs> พี่น้องเนาะอาจารย์ฝาก พี่ฝากน้องนะครับรอซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจสำหรับเลข16เด้อแม่เด้อ ถ้ามันบ่ออกก็ซื้อต่อไปงวดต่อไปเด้อแม่เด้อ
ครับขอบคุณนะครับครูบาอาจารย์นะครับเพื่อนสุขุสุขคนครับมาซอยกันซอยงานเมื่อคืนก็นอนอยู่นี่แหละเมื่อคืนเป่าเคียงผู้เดียวยุ่งจ่อว่าสัน แก่เสียวังในแดงไม่ต้องห้อยยุ่งนี่ว่าแม่นผู้สาวดูดเด้เอาโอละนอสะก่อนหมอยแค้นเฮา ฟังเสียงล่ำเสียงแค้นสะก่อนละ โอละนอ เอาละฮานี่พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง เลี้ยวหานี่ว่ากุกุสันทุโกนาคามโนกัสสโปโกตามุเลี้ยวว่าเสียเลียเมตยุ ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง สาธุหรือคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ถึงคุณศีลคุณท่านอยู่ในวัดในว่า ให้เด้อเมให้มาปกมาคุ้มให้มาคุ้มมาบังให้มากัง มา เหลื่อมในวัน นี้ อุลาโน โนคุณ เอาละฮะนี่จำว่าสาธุเรกะขอนบน้อมนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมใจนึกผู้ที่มาลำหลวงขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วพระยินอยู่ป่าลิงเหลี่ยมพอลง สาธุเด้อขอให้คุณหนูเจ้าครูบาผู้สอนสังโฆมาเหลื่อมกังละโตขาบุญลำลายนำทางขาพอได้ทำยาภาคสาธุเด้อข้าขอนักปากเจ้าผู้ดิ่งเลี่ยมพอละมองละสะมองของข้ากะเบลไว้ไรเดียนเหมือนนั้นเรานาทีแม่นผู้ใดริวเรียนดิวสาธุเด้อกะลำอยู่วัดกะยให้เป็นกำลำในธรรมกะยให้เป็นมาให้มาห่มกับปยาไว้ใส่ส่งละสะดือคุณเมื่อยให้สมองผู้กาปยากาเสียมแหลมไปได้ยินละแม่นลำกับบางนั้นลำหนักเอวสาธุเด้อขอให้กินหนอบดอกกระป๋องเก่าสุจิวังก็ละความเย็นมันคูณพระทังกำเหลี่ยมละมาเทียมยุงกายนี้เว้นห่างไกลขอให้ได้สมดังใจปวงขอให้ได้สมดังใจปวงให้สมองการไหลผู้เดินป่าปักตุงจริงยาได้มีค่าของผู้แนวใดจากจางเต้นจังไดเต้นละกะไดไหลริวบ่ถอยทางหัวขี้ละกันยันปะไตต่ำขึ้นคนสาธุเด้อขอให้สูงกว่าเขาผู้ที่มาลำหลวงละสมองของขากะใบปานมาเดียนละสาธุเด้อแม่อยู่ดีมีแห้งเด้อ ปวดแข้งไก่เศร้าปวดขาไก่เศร้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงผู้มาห่มบุญน้ำกระได คนเด้อแม่คนในแดนลงแต่พวกผมกวางบ่อป่าแหละนับแต่ด้านผู้ขันแข็งทางใดนับแต่ด้านผู้ขันแข็งทางใดบ่นั้นเด้อมีเกินมัวนั้นเลี้ยงกันลำหลวงละพระคุณโนจะผู้เทียมกายเดี๋ยวห่างคอยมาเหลี่ยมกังตัวขาผู้ดำโอ้ยนี่กับพี่น้องตัวเนี่ย ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องกระได มาโฮมบุญโฮมท่านน้ำมือดีแต่ว่าถือว่าเตรียมไว้โดนคักอยู่ดอกเตรียมงานมือนี้กระไดถือว่าดีอกดีใจพี่น้องมาโฮมบุญโฮมท่านอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนลำลำรวยรวยเด้อรวยแล้วก็รวยอีกกว่าเก่าเด้อ เอาหันนี่เมื่อได้เป็นวันเต้าเอาบุญคุณพอคุณมาสว่างเนี่ยเต็มละกวงกว่าสนามคนไหลมาจากน้ำห้องโฮโซบุญได้แต่คุณละของผมผู้เตรียมวันนี้มอดำดีจะมาแล้วพวกคนเซลเนียนนางโลเดือเมียโลกาบังเก่ามือคอยจ้องใส่บุญบาจ้างผมแม่นได้แล้วเราแก่กะดีใจแม่นไฟไฟดีกะยินเดียนยงละไปหาถึงเสียได้เห็นว่าคนก็พระก็ลำซ้ำวันสมวันเดือเพียนน้องมาแล้วจื้อเอาปังคักคักเด้อพวกเจ้ามืออื่นเสียนไหนสิเด้อพอเสียใจภายหลังผู้ที่บังลำน้อยภายได้บังลำกว่าผู้10 ปีก็บ่เปิดบุญเด้อแม่บุญจะเกิดจะลาพอเห็นข่อยเตี้ยละยามปุ่มมาฟังอยู่นี่ใครเนี่ยบุญไหลปุ่มนั้นเด้อละมาเขียนเสียงได้ผู้บ่เห็นหนวดคนบ่ได้ยินคำเบาอีจักน้อยไกลตัวโอเจ้ากลับขึ้นเมื่อเปลี่ยนครับ ขอบคุณยาเย็น นะครับเอามาท่านพ่มบุญน้ำเด้อ ฮอดใส่ละละขวัญลำโอ้ยขัดจังว่า ฮอดใส่ละเมียไง จัดจะใส่ละผู้ฟังกับบ่จื้อซอยกันละ ฮอดใส่อาจารย์ผมจื้อไว้อีหลี ไปเด้นอละมาพบมาพ่อหลอกว่าแม่บุญตาละจะมาฟังสาพุเทเดี๋ยวเป็นนิลาผู้เดียนลันที่ละผู้เปลี่ยนลังกังฟังกันอย่าได้ปากคิดเบิ่งเนื้อเบิ่งหญ้าต้องสันหันหน้าฟ้าผัวนะตุนถูกสันแดดกันเผาหัวอดทนเด้ออดเสียวโตละผู้เรียนซ้ำบานมาพากันไปหากาเจ้าคืนเบือนคำนี่ละพออยากได้ผมมาลำละพอรู้พวงไว้เอาเงินจ้างพองขอจนตาสวดแม่นหมอรออดอ่อนจนเบิดเดียละออกเดือลงออกจนเฮ็ดผู้แห้งจะในลงคำบาทนี้สมใจเจ้าลาโนลาในขันยาลาขบางก่อนได้บ่ลำให้บ่ชิละทุกสิ่งได้มาไปเมื่อไอ้คนเฮเรือแม่นโจรโจรละว่าลำวันดีผู้ใดดีละบ่แม่นเนตึงสาธายาพอเอาละโนอันนี้สิริไอ้ซ้ำใดสิริไอ้ซ้ำใดโอ้ยนั่นนา นั่นเดินละโนซ้ำนี่เอาละโนลุงจุงก่อนหลังละผู้ฟังมันยืนมันยืนละเชิญไปนาก่อนมาต่อเดินไปนาหาก่อนมาต่อเอาละโนเอาละโนอันนี้ละฟังบันบอนดืน ฟังเสียงร้องเสียงล่ำฟังเสียงกลองเสียงแค้นสมัยก่อนสมัยตะกี้คิดฮอดเนาะแม่เนาะ อนุรักษ์ไว้อย่าไล่ถิ่มเป้าใดเสียงของเสียงกลองเสียงแค้นเสียงหมอลองหมอลำมีมาแต่ปุดแต่ปูผลลัพพี่น้องรักษาไว้สืบต่อมันสิบ่สูญถิ่มซื่อๆเอาหมอกลองมาหมอกลอง หมอลำหลายเมื่อนี้ นะครับสิลำหลายกับบ่ได้ลำโดนกับบ่ได้สลับกันไปนำ เอาแบบย้อนยุคสักกัน เอาหันนี่ละขนมไปละละมันเงามันยืนมันยืนละสิเดินไปนาไปนาหาก่อนมาตอนละก็เดินไปนาหาก่อนมาตัวเอาละน้องเอาละน้องนี่อันนี้ละฟังมันบอลเลื่อนหน่วยนั่นนา นั่นแล้วสวยมาแล้วไหลแนวไอ้ตาละผู้ลำกันละมาละผู้นับบ่ได้นับบ่ได้ไหลเรื่องตั้งกันละผู้ลำเรื่องนั่นละขอบคุณครับ นี่ละผู้ฟังลำเปลี่ยนเลย ผู้ลำเรื่องนั่นละผู้ลำเรื่องนี่ห้อยยางหัวจิตไปเด้แม่ลาเสียผิดเสียจนละพอเขาพอดีนี่เด้อแม่ลาแต่หมอดีดีมันลาดีดีจะแววไว้หวาดฟองลาบดีโอ้นอนวด ดึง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 เด้อรุง 10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นกันเทียหนึ่งเพื่อนว่าเขาขึ้นเราจังเห็นเจ้าเทียเดียว10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นอมมายำมังจังว่าเขาขึ้นเราจังมาเราใส่กัน ขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อหมอลำกะยากก็เมื่อเช้าเขาว่าท่านได้กินตัวรอๆแต่งตัวรอๆกับว่าได้แต่งคือเขาละมื่อนี้บุญเจ้าของเอาอย่างเดียว มื่อนี้มีการถ่ายทำนะครับบันทึกนะครับวิดีโอว่าแม่นไล่สดห้ามไล่สดเด้อพี่น้องเด้อมันสิบ่ได้ล่ำเด้ ช่อง YouTube แตงโมสตูดิโอขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ช่อง YouTube นัท สตูดิโอเด้อนะครับพี่น้องเขาไปเบิ่งย้อนหลังได้ครับ เอาเด้อผู้นี้ลำพอผมนี่แหละครับซื้อว่าพี่นั่นน้อยรู้ซื้อไปเห็นคนละผู้ลำเด้อแม่ละมารุนผู้เองจังได้รู้น้อแม่นคำบอกมือดีมารอแม่นเห็นเจ้าแม่นลาเห็นจะบารู้เอาว่าตาจีรยารอแม่นซ้ำนี่ซ้ำนี่ดีแท้ซ้ำได้มาเด้อแม่คนว่าพ่อได้สมซื่อเด้อมาบางเด้อแม่คนว่าคือมาว่าผสมคำเบาลาปะคนเอานี่ดีว่าดีกะบา กะลาบา กะลาบาเด้อรุ่งเด้อสัวละบ่ดีเก่าบ่บาคนนี่ต่างกันบางเด้อแม่คนเมืองลำสันโอ้มาตาบ้านหัวไฟเนี่ยบ่ครับหัวไฟหน้าโพนี่บ่แม่โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ ครับครับ ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องจากบ้านหัวฝายตำบลดอนกอก อำเภอหน้าโพ กับมาคือกันมาห่วมบุญห่วมงานมือนี้อ้าวถือว่าทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาล่ะฮะนี่ล่ะครับมักจังสันล่ะผู้ว่าทั้งผมสุมเด้อแม่ผู้นี้บอนดีวันลำวันนี้ล่ะผู้นี้บอนดีสาธาฟังไว้ฟังไว้ฟังเอาเด้อล่ะพอเอาละโนแม่นฮานี่ฮานี่ดีแท้ซ้ำได้บ่พื้นใดแม่นละก็ได้สมดามาดูนึกนึกเด้อแม่นึกเด้อแม่ละไม่ดีในอันไรแนวคุณป่าคุณซื่อซื่อเด้อบ่ไปนะบ่เที่ยวมาตามจังละบ่คนซื่อซื่อเด้อบ่แม่นเสือละเด้อบ่แม่นสารบางข้างบ่ดีเอ้า ขอบคุณขอบคุณนะครับครูบาอาจารย์หมอลองหมอลำมาหลายคนคือกันนะครับลูกน้องน้องนุ่งมาเบิดสุคนลูกศิษย์ลูกหานะครับครูบาอาจารย์มีแต่ครูบาอาจารย์มาซอยกันซอยงานมือนี้เป็นยังบุญยังคุณอีหลีนะครับผมขอขอบคุณขอบคุณด้วยใจจริงจักสิเว้าความใดนะครับจักสิหาสรรหาคำใดมาเป็นสิ่งตอบแทนนะครับนอกจากหัวจิตหัวใจผมจากใจจริงครับพี่น้อง อาลุกขึ้นฟ้อนเด้อ มือนี้ผู้ใดบ่ฟ้อนแสดงว่าผู้นั้นย่านผัว ผู้ใดบ่ฟ้อนแสดงว่าผู้นั้นย่านเมียผู้ใดบ่ยิ้มบ่หัวหนีสินกับบ่เบิดมือนี้เลขกับบ่ถือความมือนี้ สังเกตเบื้องผู้ใดยิ้มแสดงว่าผู้นั้นจะถือเลข เอาเด้อผู้นี้ลำพอละครับผมนี่ละครับซื้อว่าพี่นั้นหน่อยรู้ซื้อไปเห็นคนละผู้ลำเด้อแม่ละมาดุนพ่อแหงจังได้ลงนอแม่นคำเบามือนี้มารอแม่นเห็นเจ้าแม่นลาเห็นเจ้าบาดูอาตาจีระยานอแม่นซ้ำนี่ซ้ำนี่ดีแท้ซ้ำได้ฟังเด้อแม่คุณว่าพ่อได้ พ่อได้สมซื้อเด้อมาฟังเด้อแม่คุณว่าคือมาออกประสงค์คำเบาละบางคนเอานี่เอานี่ดีบ่ดีกะบางจะละบาเด้อลุงลือเด้อ เด้อเด้อลุงลือ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ คุณแม่ปัสสาคนสวย นี่ละผู้ถือเลขวันมู พอท่านเดี๋ยวหอดวันที่16ก็ถือเลขอยู่ดอก เฮ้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  ยืมแฟนควงโปรดอย่าหวงนะคุณพี่ ยืมกันดีๆไม่เอานี้ออกนอกกรุงด้วยจนประสงค์อยากหลับนอนร่วมสักคืนขอควรเยินไม่ฝ่าฝืนเกินเวลาไม่ฝ่าฝืนเกินเวลาโมทนาสาธุสาธุสาธุเด้อผมมาโฮมบุญกระได มารักกันไว้ก่อนอย่าทอดทอนใจไมตรีป้อนกันสักทีศักดิ์ศรีมีทุกคนลาป้อนละกันเดือนบุญไม่เกี่ยวชนผิวนวลนางไม่เกี่ยวชนผิวนวลนาง น้องจะไปศึกษาเรียนต่ออยู่ในมอรอหลายปียังหายที่อยู่นาเฝ้ารอคิงกาย4 ปีที่ได้ฟังไฟรอคอย สาบานที่ยังจำไว้มา จับคู่เคียงกันละไม่แปรพันจากจร สัญญาใจ ทางนี้วิวรณ์จริงแท้แน่รอนไม่เคยหลอกลวงใคร เริ่มแล้วบอลลา แล้วบอลลาเรือแห้งอายคิดต่อคิดถึงมาแล้วทอ แล้วทอหัวใจแป้วบ่หาย หรือว่าเจ้าลืมปฏิความฝันสองรักเฮาคุยกันอยู่ฝั่งฐานนอริมน้ำ เอาอีกหนึ่งผลงานเพลงกะเสียสลับสับเปลี่ยนนะครับเนาะเพราะว่าหมอลำกันหลายมันอีกคำสักวันนะครับ กะว่าเบิดสู่คนลำเบิดสู่คนกะเสียเศร้าสละ ขอเสียงผู้จิถือเลขเนี่ย โอ้ยมีอยู่ตัวในแห่งหล้อมหล้อมแหลมแหลมบ่หลายดอกบ้านเฮา คำเลวนกกาบิลกับรางพี่ยังเจ้าเขาอยู่นาคนเดียวแฟนเอ้ยจากไปทิ้งคราทิ้งเกลียวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบาง โธ่เอ้ยแล้วใครจะมา ก่อฟางพี่คอยน้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงไปอย่างพี่ยืนคำควรคนเดียว เลี้ยวหาน้องสตาเมียมองแรมจ้องตามไปเห็นกระตาแสงเจ้าละแสงเจ้าล้างคนยืนอยู่ต้นอาไตห่มจำปาเงารากินตำจนเสือคือไปแล้วลืมคนคอยอยู่ขาดพนักงานหมู่ตาตั้งนา คอย คอยฉันคอยกินเหล้าเหงาใจเจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวเขาคอยไอ้ตู้เป็นคู่ทุกวัน จะไหนน้องลืมคำมันจากกันละเหมือนตายทั้งเป็น เห็นคนข่าปนอเศร้าหน้าแฟนเจ้าคอยอยู่เรื่อยแม่มีเหมือนสู่ลืมส่องมองอำทาง ชิดหอดแม่ดอกกระทีเหลือที่เคยดมกลิ่นอุ่นไอของนาง เดือนกับกายเป็นปีแสนทวีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวข้าวคอยน้องนาง ต่อฟางเหลืองจนกรอบแดง หรือแกล้งให้พี่ต้อมตรม คืนใจคมเหมือนดังคนง้อย คงเยียวยาไปนานทรมานเบื่อรักลอยลอย ไม่เห็นใจคนคอยคงไม่ถอยรักเอ้ยอยู่ไหน ใจของเจ้าคงมีเขามาขอบกองอยู่อ้ายว่าท่านรับรู้ใจนั้นเนินไปเกี่ยวเขาไว้ละเผามัดคนเดียวใจมันเที่ยวกว่าน้ำมาหนองใส่ตามองห่วงเขาแต่ใจเฮามันหอนบือบือเกี่ยวบาดมือเลียดไหลอาบย้อยจะลอยโพงดังเป็นมุนโลกอาจคุณบุญแล้วพอตายหักคุณหลายๆได้ยินบอกใจยื้อบ่ ตีมาดีตีตี